เวลาเราพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหาภายในประเทศ แต่จริง ๆ แล้วในโลกยุคใหม่ มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วครับ มันกลายเป็นเครือข่ายระดับโลกที่ซับซ้อนมาก คำถามก็คือ แล้วประชาคมโลกจะรับมือกับมันได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวสำคัญที่ใช้ต่อสู้กับปัญหานี้กันครับ นั่นก็คือ U N C A C
คือเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนเลยว่าโฉมหน้าของคอร์รัปชันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากสมัยก่อนที่เราอาจจะนึกถึงภาพการจ่ายเงินใต้โต๊ะเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เรื่องมันเร็วขึ้น เดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการไปไกลมาก กลายเป็นการทุจริตโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูง นักการเมืองที่สร้างเครือข่ายผลประโยชน์ที่ซับซ้อนสุดๆ แล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดทั้งในและต่างประเทศเลยครับ
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด วันนี้เราจะมาสำรวจกันใน ห้า ประเด็นหลักๆ นี้เลย ตั้งแต่สเกลของปัญหา ไปจนถึงว่าทำไมอนุสัญญาฉบับนี้ถึงได้สำคัญนักหนา
มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยครับ เรามาปูพื้นกันก่อนว่าทำไมทำไมโลกถึงต้องลุกขึ้นมาสร้างมาตรการตอบโต้ร่วมกันในระดับโลก
นี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาเลย การทุจริตมันข้ามพรมแดนไปแล้ว ยิ่งมีเทคโนโลยี มีการสื่อสารที่รวดเร็วเนี่ยโห ผู้กระทำผิดสามารถโยกย้ายทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งหลบหนีไปต่างประเทศได้ในพริบตาเดียวเลยครับ มันเลยกลายเป็นว่ากฎหมายของประเทศเดียวเนี่ย เอาไม่อยู่แล้ว
ใช่เลยครับ การทุจริตสมัยใหม่มันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวอีกต่อไป แต่มันเป็นเหมือนใยแมงมุมที่โยงใยไปหมดเลยครับ เชื่อมทั้งผู้มีอำนาจ สถาบันการเงิน ภาคธุรกิจเข้าด้วยกัน แล้วผลลัพธ์คืออะไร ก็คือการกัดกร่อนเสาหลักของสังคม แล้วก็ทำให้เงินทุนที่ควรจะพัฒนาประเทศเนี่ยไหลออกไปนอกประเทศอย่างมหาศาลเลยครับ
ทีนี้พอปัญหามันขยายตัวไปทั่วโลกขนาดนี้ การตอบโต้ก็เริ่มก่อตัวขึ้นเหมือนกันครับ เราลองมาดูเส้นทางประวัติศาสตร์กันหน่อยดีกว่าว่า กว่าจะมาเป็น U N C A C เนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ถ้าจะให้เข้าใจเส้นทางนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูจุดเปลี่ยนสำคัญจุดหนึ่งเลยครับ ที่มันเหมือนเป็น wake up call ให้กับโลก นั่นก็คือคดีล็อกฮีด มันเปิดโปงให้เห็นชัดๆเลยว่าบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่บริษัทเดียวเนี่ยสามารถจ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงในหลาย ๆ ประเทศพร้อมกันได้ เพื่อให้ตัวเองได้สัญญาขายเครื่องบิน สเกลมันใหญ่ขนาดนั้นเลยครับ
จากภาพนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ทุกครั้งที่เกิดเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ ๆ มันกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่นำไปสู่การสร้างกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเป็นโดมิโนเลยครับ จากคดีล็อกฮีดนำไปสู่กฎหมาย F C P A ของอเมริกา พอมีคดีอื่นๆ ก็เกิดอนุสัญญา O E C D พอมีเรื่อง Enron ก็เกิดกฎหมาย Sarbanes-Oxley จนกระทั่งทั้งหมดนี้มันสั่งสมจนนำไปสู่ทางออกที่เป็นสากลอย่างแท้จริงครับ
และในที่สุดแรงผลักดันทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็ได้มาถึงจุดสูงสุดครับ กลายเป็นพิมพ์เขียวระดับโลกฉบับแรกที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้ กับการทุจริตโดยเฉพาะเลย นั่นก็คือ อนุสัญญา U N C A C นี่เอง
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ U N C A C ก็เปรียบเสมือนคู่มือสากลฉบับแรก ที่ทุกประเทศตกลงว่าจะใช้ร่วมกัน ที่สำคัญคือมันเป็นข้อตกลงที่มีผลผูกพันทางกฎหมายนะครับ แล้วก็ครอบคลุมทุกมิติเลย ตั้งแต่การป้องกันไม่ให้เกิด ไปจนถึงการปราบปรามเลยทีเดียว
แล้วประเด็นที่สำคัญมากๆก็คือสเกลของมันครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ มีถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศที่ร่วมลงนาม หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศนะครับ นี่มันแสดงให้เห็นถึงฉันทามติของประชาคมโลกที่แข็งแกร่งมากๆเลยว่าเราจะสู้กับปัญหานี้ด้วยกัน
เอาล่ะ เรารู้แล้วว่า U N C A C คืออะไร ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเครื่องมือนี้มันทำงานยังไง เรามาลองแกะโครงสร้างของมันกันดูดีกว่าครับ ว่ามันมีเสาหลักอะไรบ้างที่ค้ำยันยุทธศาสตร์ระดับโลกนี้เอาไว้
อนุสัญญาฉบับนี้จะตั้งอยู่บนเสาหลัก สี่ ต้นครับ ซึ่งแต่ละต้นก็จะจัดการกับปัญหาในแต่ละแง่มุมเลย เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง. การป้องกันไม่ให้มันเกิด สอง. ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วต้องกำหนดให้เป็นความผิดอาญา สาม คือต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศ และ สี่ ที่สำคัญมาก คือการติดตามทรัพย์สินที่ถูกโกงไปกลับคืนมาให้ได้
จุดเด่นอย่างหนึ่งของอนุสัญญานี้ก็คือแนวทางที่ค่อนข้างยืดหยุ่นครับ คือเขาจะมีการแบ่งแยกระหว่างมาตรการที่ทุกประเทศต้องทำ อันนี้คือภาคบังคับเลย กับมาตรการที่แนะนำให้ทำเพื่อให้มันเหมาะสมกับบริบททางกฎหมายและสังคมของแต่ละประเทศ ไม่ได้บังคับให้ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆ
ส่วนนี้เป็นมาตรการบังคับเนี่ยนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ทุกประเทศที่ลงนามจะต้องออกกฎหมายให้การรับสินบน การยักยอกทรัพย์ การฟอกเงิน เป็นความผิดทางอาญาให้หมด และต้องสร้างกลไกเพื่อติดตามทรัพย์สินคืน แล้วก็ต้องร่วมมือทางกฎหมายระหว่างประเทศด้วย พูดง่ายๆนี่คือมาตรฐานขั้นต่ำที่ทุกประเทศต้องทำให้ได้ครับ
โอเคครับ เรามีพิมพ์เขียวระดับโลกที่ดูดีมากๆแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วในทางปฏิบัติจริงๆ เนี่ย ทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไง
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อนุสัญญาฉบับนี้ได้สร้างภาษากลางและกติการ่วมกันขึ้นมาครับ มันทำให้การประสานงานระหว่างประเทศง่ายขึ้นเยอะมาก มันเหมือนเป็นการช่วยอุดช่องโหว่ที่เคยเกิดจากความแตกต่างของระบบกฎหมายในแต่ละประเทศ ที่อาชญากรเคยใช้เป็นประโยชน์ในการหลบหนีครับ
และนี่คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ คือเป็นการนำกรอบการทำงานระดับโลกนี้ มาปรับใช้ในระดับประเทศ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าประเทศอย่างไทยเราเนี่ยก็ได้เชื่อมโยงกับความพยายามระดับโลกนี้เหมือนกัน โดยมีหน่วยงานอย่างปปช เป็นนกลไกหลักในการขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่
สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีเครื่องมือที่ทรงพลังอย่าง U N C A C อยู่ในมือแล้ว แต่แน่นอนว่าการต่อสู้มันยังไม่จบสิ้นนะครับคำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ แล้วความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังรอเราอยู่ข้างหน้า ในสงครามต่อต้านการทุจริตครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่